ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผม ZackPTF อีกตามเคย วันนี้เราจะไปล่าชะโดกัน เพราะว่าเมื่อวานผมเจอมาคอกหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันกัดไม่แม่นเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันกัดหรือว่ามันเอาหางตบหรือเอาหัวชนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมใช้เป็นเหยื่อยางนะครับ เป็นกบยาง จะบอกว่าไม่กัดเลยก็ได้ มันเป็นการตบการชนซะมากกว่านะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ประมาณ สี่ห้า ครั้ง สี่ห้า ไม้นะครับ ไม่มีติดปากไม่มีอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะไปย้ำนะครับ จะไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนเป็นเหยื่อ buzzbait นะครับ จะลองเป็น buzzbait ดูเผื่อดวงดีนะครับ
อื้อหือไม่โดนโอ้ยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย โอ้โหยตอนนี้เราเจอคอกแล้วครับ อยู่ตรงนี้ วันนี้เราใช้เป็นบัตเบดนะครับในการตี น่าจะเป็นคอกเมื่อวาน ที่เราไล่กัน ไม่โดน แม่ดุแม่ดุโอ้ยตบเลย ช็อตนี้ ช็อตเมื่อกี้คือตบเลยนะครับ โอ้โหย มันไม่กัดอะแต่มันตบ ทำไมมันไม่โดนเต็มๆสักทีวะ กัดโดนผู้ตลอดเลยนะครับ โดนแล้ว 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 ตัวนี้ โดนแล้ว โอ้ย โดนแล้ว ชะโด ชะโดคอกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาไล่อีกตัวกัน ตัวนี้ผมจะเอา อ่า ใส่สายคล้องไว้ก่อนนะ โดครับ ตัวนี้ผมจะเอาใส่สายคล้องไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราปล่อยพร้อมกันเดี๋ยวผมจะไปตามอีกตัวก่อน
วันนี้นะครับหลังจากที่ เรามาตามหาคอกชะโดนะวันนี้เราเจอแล้วนะครับวันนี้ผมก็ใช้คัน ชุดนี้เลยนะครับลอกเป็นไดว่าทาทูล่านะครับ ปีสองพัน ยี่สิบนะครับ สายเป็น วี บี เอส Samurai นะครับ พี อี สองนะครับ ส่วนเหยื่อวันนี้ผมใช้เป็นเหยื่อ อ่า นี่นะครับบัตเบดนะครับของ King Fox นะครับตัวนี้เลย วันนี้เดี๋ยวให้มาดูผลงานตัวแรกนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับชะโดนะครับตัวนี้เป็นแม่คอกนะ เดี๋ยวผมจะพักปลาไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยลงคืนนะครับวันนี้ผมจะไม่เอากลับบ้าน นะครับตัวนี้ไซส์อยู่ประมาณสองกิโลนิดๆครับสองกิโลสามประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพักปลาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะปล่อยคืนตัวนี้แมวกลับบ้านนะครับตัวนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ปล่อยกลับคืนเข้าหาลูกนะเพราะว่าลูกมาใกล้ละ ปล่อยคืน กลับหาลูกดีกว่า โอเค ปลาแข็งแรงดีนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยคืน กลับเข้าหาลูก ไป รักษาตัวล่ะ ปล่อยคืนละ โอเคนะครับ ลูกอยู่นั่นนะ ผมปล่อยอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เข้าหาลูก โอเค จะได้เลี้ยงดูลูกนะครับ จะได้มี ตกกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปหาดู ไม้อื่นกันดีกว่านะครับ ไปหาดูคอกอื่นกันดีกว่า ไป